สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีอะไรนะครับ
มีหอยเสียบไม้กับกุ้ง
ใช่ครับผมวันนี้เรามีกุ้งเสียบไม้แล้วก็หอยนะครับ วันนี้เป็นกุ้งขาวสดๆแล้วก็หอยแครงสดๆหอยแครงเลือดนะคุณผู้ชม
ตัวบิ๊กเบิ่ม
แล้วก็
แดงแป๊ด
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพร้อมเลยนะครับ วันนี้เรามาจัดของแซ่บๆนะครับคุณผู้ชมมาไม่พูดให้เสียเวลาครับผม เรามากินกันเลยนะฮะ
กินหอย
<laughs> นี่นี่
จับไม้แรกกันเลย
นี่ จำมาแรกกันเลย อืมนี่
ผมขอพันเอาผมขอไม่ราดนะ
อืม นี่คุณผู้ชม ราดซีฟู้ดครับผมแซ่บๆมา
มาครับผมกินด้วยกันครับผม
จัดครับผมคุณผู้ชม
อือหือสามตัว
อืม
จำ จำ
อือหือ
สุดๆ
อืม อืม
ไปกินหมูกระทะนี่หอยแครงนี่ผมไม่พลาดนะทุกคน <laughs> ชอบกินหอยแครงมาก
อือหือแป๊บเดียวหมด
อืม <laughs>
นั่งแกะ นานมาก
อือหือ
นี่เหลือสองนี่เหลือสามตัว
นี่นี่นี่นอนดูนอนดู
อือหือ อือหื
อือหือ
อ
หอยเลือดมันหวานเนาะ
ใช่
เลือดหอยมันหวานครับทุกคน
อืม กระเทียมเจียวอร่อย กระเทียมเจียว หวานเจี๊ยบเลย
หอมครับไม่ใช่กระเทียม
เอาเหรอ อืม อืม
ชวนคุณผู้ชมมากินด้วยกันครับผม
อุ้ย อุ้ยหอยตำมือ กุ้งตำมือ
นี่ จัดของสดๆ
แซ่บ อืม หอมเจียวอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
มันหวานยังกินกับอันเนี้ย อืม
อือหือ
น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มเด็ดมาก เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม
ปลาร้า
ปลาร้า
ผสมกันแซ่บเลย
สองสองรสสามรสเลย
หลุดทีเดียวสี่ตัว อืม อืม
หอยหวานมากพี่เกม กุ้งก็สดสด
ใส่มิ้งเลยกุ้ง
นี่หอมเจียว หอมเจียวเขาแถมมานี่มา หอยนางรม
เอามาใส่ไอ้ก็อร่อยนะ
<laughs> เอา อ่ามาใส่นี่
อืมอร่อย
หอม
หอมเจียวกับกระเทียมเจียวรสชาติเหมือนกันไหมพี่เกม
ไม่เหมือน
อ๋อ
เพราะมาคนละอย่างกัน
หอมก็ส่วนหอมสีนน
อืม นี่
ไม่รู้อะ
น้ำปลาร้าทุกคน
แต่ว่ารสชาติมันคล้ายๆกัน
จ้วงเข้าไป
อืม หวานเจี๊ยบเลยกุ้ง
อืม
เมียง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 
เมี่ยงอะไรเมี่ยงกุ้งเหรอ
ใช่แล้ว
น้ำจิ้มเผ็ดไหมวันนี้
นิดนึงครับ
อร่อยเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
มันผสมกับปลาร้าแล้วแซ่บเลย
งอ
สำหรับผมมาเผ็ดนิดนึง
อืม
เฮ้ย ราดครับคุณผู้ชม ราดทิ้งไว้มันก็จะสะดุ้งสะดุ้งเพราะมีน้ำมะนาว ความเปรี้ยวมันก็จะกัดกุ้งครับผม
แซ่บ
กุ้งก็จะเด้งๆ
อืม เยอะมากน้ำจิ้ม
วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินของแซ่บๆกันนะฮะ ตอนมาตอนเที่ยงเราก็กินตำนะครับผมตำทะเลนะฮะ ตำทะเลสด
คลิปนั้น คลิปนั้นไม่มีซีฟู้ดไงคลิปนี้ราดมาเต็ม
ใช่ ตอนตอนเย็นเลยจัดซีฟู้ดเลยนะครับผมเราเหลือกุ้งนี่นี่นี่โอ้โหหอย
ใช่
อ๋อนี่นี่
ของนนท์ของนนท์อันนี้ของนนท์
จัดการครับผม นี่ราดไปเอานน
อืม อ่ะ
ใครว่าไม่เผ็ดน้ำจิ้มเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่ถึงขิง นี่ต้อง
เผ็ดพี่เกม
อ่าผักครับผม
ปาดอย่างนี้คุณผู้ชม อุ้ย แล้วก็หูดมันเข้าไป
นี่ครับผม คนละสามไม้ทำมาคนละสามไม้หอยคนละหนึ่งไม้คุณผู้ชม
ผมกินกุ้งไปสองไม้แล้ว
เอา อ้าว กินเร็วจังอะ
นี่ไม้กองอยู่นี่สามไม้แล้ว
อืม
พี่เกมสองอีกกุ้งอีกสองไม้นะ โอ้เผ็ด
แซ่บเลยนะน้ำจิ้มอ่ะ เอาหลุดเอา <laughs> เอา เออ เออไม่เป็นไร อืม
ผักหมดแล้วเหรอ
เอาแล้ว
หมดครับ
มันเข้ากันนะ
อืม
โอ้เผ็ด
ใครบอกไม่เผ็ดตอนแรกอะตอนแรกใครบอกไม่เผ็ดมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มแล้วครับผมพริกเริ่มเผ็ดแล้ว
นี่ไงสาเหตุที่มันเผ็ด พริกมันติดมา
มันเป็นยังไง
กับไอเกมเอาหลาดขึ้นมามันก็เลยติด
เอาลาดขึ้นมา <laughs> กะไอเกมเอาลาดขึ้นมา
อืม มันเลยติดมาเป็นปออ่ะ
ขึ้นมาเป็นบอยดู ภาษาอีหยังนี่
ไม่รู้
เหมาะขนาดคุณผู้ชม
น้ำแต๊แต๊
อืม
รำคาญนิ้วมากเลย
อืม นิ้วแบบว่ากรีดผมนิ้วยาวไงแล้วมันติดไปแล้ว
ก็ทำ นั่นแหละนิ้วยาวแหละต้องเก็บนิ้วให้เรียบร้อย
เนี่ยเวลาผมกินส้มตำผมก็อย่างเงี้ย
เก็บนิ้วให้เรียบร้อย มาครับผมคนละไม้ไม้สุดท้ายแล้วโอ้โห
ผมเหลือสองตัวเองนะ
เออเหมือนกันเลย
<laughs>
ครับ เด็ดก่อนเหรอต้องเด็ดหางก่อนเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
กินง่ายเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ซี
ผมเด็ดหาง
อ๋อได้รูดไปเลยใช่ไหมโอ้โหนี่เพิ่งรู้นะ
หูดมัน โอ้พี่เกม หมดนั่นเลย โชว์คุณผู้ชม
อืมเจ้าจริงเหรอพี่เกม
คำเล็กก็ คำเล็กก็ได้ครับผมไม่ต้องคำใหญ่หรอก
บุมบัมซัมเบ้
อืม
สี่ตัวหูดเลยนะ
สี่ตัวที่เดียว
จำจำ
น้ำจิ้มย้อย
จำ อืม อืม อืม
เป็นยังไง
สุดติ่งมันนะ อืม เด็ดมาก
หาหอมกันหอมเจียว
กินกับหอมเจียวคือดีนะผมว่า
มันหวานเนาะ เข้ากัน
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
โอ้โหกินเร็วจัง
กินเก่ง
หาหอมเจียวนะอร่อย
มัน
ผสมกับพริกเลยครับผมหอมเจียวอ่ะ
มันปนไปแล้วอ่ะพี่เกม
ก็จัดพริกเลยปนไปอ่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยอย่าคายอะไร
อย่าไปโชว์เหนือนะ <laughs> บึดลอกกระติกน้ำพอดีนะไอ้ <laughs> ทำดุดไปไหม
อ้ายเผ็ด
หวานมากหอยอ่ะ
อืม เป็นจังใด
กุ้ง
ลำบอ
กุ้งยัง
หวานมากเลยกุ้ง
ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
โอ้โหพี่เกมได้แฟนสวยตลอดเลยนะ
อืมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมชิ้นสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับกุ้งเสียบไม้ของเราวันนี้เป็นกุ้งสดๆนะครับแล้วก็หอยสดๆเป็นหอยแครงเลือดคุณผู้ชม
เด็ดมากหอยอ่ะ
วันนี้กินคนละสามไม้แล้วก็หอยคนละหนึ่งไม้วันนี้น้ำจิ้มสองอย่างผสมรวมกันข้นแล้วก็เผ็ดมากครับผมที่แรกกะว่าจะไม่เผ็ดแต่มันก็ได้รสของน้ำปลาร้าแล้วก็ซีฟู้ดผสมตีกันอื้อหือมัน
ข้นมาก
เผ็ดครับผม
แบบ สุดยอดเลย
ตัว
อืมแฟนสวยแล้วพี่เกมอ่ะ
กรอบ เนื้อกุ้งหวานแล้วกรอบมาก
สะดุ้งไหมพี่เกมได้สะดุ้งไหมตอนทำ หรือว่าไม่เลย
ไม่สะดุ้งครับผมเพราะว่าหลับหลับลึกแล้วเมื่อคืนครับผม
อ๋อ
อ๋อ ถาม
มุกห้าบาทสิบบาทก็เอาอ่ะ
ถามถามอีกคำถามตอบอีกคำถาม
ไปไม่ถูกเลยผมอ่ะ
เป็นยังไงวันนี้
สุดอ่ะ
ผมว่าเผ็ดนะ
อร่อย
ได้กินของแซ่บสองสองอย่างเลยวันนี้คุณผู้ชมตอนเที่ยงก็ส้มตำตอนเย็นก็แบบอ่ากุ้งเสียบไม้แล้วก็หอยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อหมูซื้อไก่มาทำเป็น
หมูจุ่ม
จิ้มจุ่ม
อ่าหมูจุ่มกันอีกสักนิดนึงนะครับตอนเย็นเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับผม
ก็ ร่างกายต้องการพลังงานอะ
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัร
บ
ับ
ับ